เดี๋ยวสู้เชฟโอไม่ได้นะ
โอ้ยผมสู้ไม่ได้หรอกผู้ติดตามผม น้อยนิด
แดงเลย
นิ่งๆก่อนเด้อ
อ้าวผิดทาง
ฮะ เนี่ยตัวสั่น แต่มันเขาหลองมันดีอยู่เดี๋ยวได้ ฮะ
มันต้องหันในดอกไม้ออก
มันหันออกไปออก
ออกทางหัน
ไหนเอาเลย
อืม
อันทำผ่านยังไง
ไม่ยังดอก ได้เอา
ว่าทำผ่านยังไง
ฮะ
ไอ้เล็กผ่านผ่านยังไง
ผ่านนี้
ไอ้ตัวนี้ไว้ที่ไหน
ไม่หอยกระเป๋า
เฮ้ยถึงจะเกี่ยวกัน เอาไปพุ่น
ทางนี้ก็ให้พาดแทนฝั่งนี้แล้วกัน
โคตรเท่
เอาให้หูล็อกมันตรงของมันเด้
บัวเป็นยังดอก
เอาสิเลยนี่คือซุปเนี่ย
โอ้ยเย็น
ฮะ
อยู่บ่ มันคือแนวนี้
ไป นี่แหละ นิ่งๆตรงๆเด้อ
มันบ่เป็นยังดอกยังยังบ่ยัง
พร้อมท้าย
เดี๋ยวได้เอา ลวดฟองละสามพันนะ สี
จับก็ไม่ตรงเอียงขนาดนั้นน่ะ
เนี่ย
ตรงน้อย
ตรงแล้ว
ตรงแล้ว โอ้โห เอียงมากเลยจับ
โอ้ยมันดัดได้ไม่เป็นไรหรอกตากผ้าเฉย อยู่ในห้องไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่จะใส่ไอ้ไอตัวนั้นแล้วมันจะไม่เท่ากันกับฝั่งนู้น
ใครทำให้ช่างแสน ไปหาฝาขอบใส่มาใส่นั่นเนี่ยผม นี่วะ ตาสายพันธุ์ทำยังไง
ฮะ
ฝาขอบใส่
ทำไมมันทะลุอย่างเงี้ยน่ะล่ะ
ฮะ
ฝั่งนี้ทำไมมันมีรูโบเลยอ่ะ
โอ้ขาดเลย
ขาดเลยทะลุเลยนะ
เดี๋ยวมันติดสักที
ไฟมันแรงเกิน
เอาให้มันอยู่เด้อ
ทะลุเลยสองรูเลยฝั่งเนี้ย
เป็นไรไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้ให้
เนี่ยฝั่งเนี้ยที่เชื่อมตอนแรกอะทะลุแล้ว
หาฝาครอบใส่ข้างหน้ามาใส่ชีไอ้เนี่ยถ้าสายพานซัมมิ่งเนี่ย จะได้มองเห็น จับวะ
ขาดออก
นิ่งๆก่อนเด้อ แต่ว่าคนออกจับบนนิ่งดอกนี่เลยสนุกนี่
โอ้ย นิ่งอีก็ต้องเศร้าหายใจอยู่เนาะ
เอาก็ไปถ่ายไกลเกิน
เดี๋ยว อ้าวไม่เข้าอีก
อีกข้างไหมแล้วมันข้างอีกไป เนี่ยตึงแล้ว
โอ้ยสั่งมาโอ้ยยัง
เนี่ยตึงแล้ว
เดี๋ยวไปใส่ผ้าเดี๋ยวมันก็ลงเอง
แล้วมันจะหลุดเอาดีฝั่งนี้
ลงมา
เบี้ยวแล้ว
ตามมา เคลียร์มันหอยผ่าได้ก็พอแล้ว
เนี่ยไปจับ
ดูนี่ทะลุเลย แต่มันก็ได้ เอ้ยต้องเชื่อมอีกนะเนี่ยมันติดไม่เยอะอ่ะตรงเนี้ยต้องเชื่อมอีกมันติดไม่ค่อยเยอะ ถ้าหักก็หักแล้วถ้าหักอ่ะ
ฮะ
ไม่เชื่อมฝั่งนี้เพิ่ม
ถ้าหักมันก็หักเลยแหละ มันโยกเยกดูดิ
เชื่ออันนี้เชื่อมอันนี้ไม่ติดเลยฝั่งนี้
มันต้องเชื่อมอีก หน่อยเดียวเอง
ฝั่งนี้ไม่ติดเลย
เออมันมีสีนี่ด้วยไงมันก็เลยติดยาก มันสีอะ
เลยมันบาง
เห็นไหมสีมันไหม้เลยเนี่ย
เดี๋ยวซ้ำฝั่งนี้ ฝั่งนี้แหละ โอ้ฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้ติดดีเห็นไหมเนี่ย
ฝั่งนู้นอะติดแต่ฝั่งนี้ติดน้อย
นี่เยอะ
เออมันติดแผ่นมัน ฝั่งนี้กูติดแผ่นในข้างนั้นติดแผ่นมันอยู่น้ำกัน
นี่ยังไม่ได้ล็อกเนี่ย
มันต้องเชื่อมอีกอ่ะ
นี่เรายิงเราพยายามยิงข้างล่างแล้วเนี่ย เรายิงข้างล่างเลยเนี่ย
พี่คุยกับใคร
ดูกล้อง
ได้ยินไหมไม่ได้ยิน ยังไหลลงไปบอก
นิ่งๆเด้อนิ่งๆเด้อ
จริงไม่ต้องจับอะไรเลยให้ผมจับเองเอาฝั่งนี้ก็เป็นรู
ทะลุ
ดูลง
แค่วิเดียวทะลุเลย
เออนี่ทะลุเหมือนกันฝั่งนี้ก็ทะลุ มันบางไง
จะอยู่ไหมผมปะเนี่ย
วางงั้นแหละ
มันก็เอียงดีนะ
ยังว่าเป็นอย่างแต่ว่ามันจะอยู่วะ
เอออย่าไปจับมันเลยล่ะให้มันอยู่ท่านี่แหละ เพราะว่าตัวนี้มันเอียงเด้คานมันเอียง
หัวผมบ่ คิด เอาไงดีวะ
ออแม่ โอ้ เดี๋ยวมันอยู่ใส่ ไหนโยกวะ โอ้ยบ่หอดติดหมู
มันทะลุไง
ติดหนึ่งจุดติดสองจุดเองตรงนี้ ตรงนี้บ่หอดติดเห็นแล้วโยก
มันก็ย้อนบ่อยู่ ซับซับ
ทำมาได้แล้วติดทะลุแล้วตอนนี้ติดที่อยู่ ตอนนี้ติดที่อยู่ ทำมาได้แล้วทะลุ เพราะว่าฝั่งนี้มันติดฝั่งนี้ติดดีปะ โอ้ยฝั่งนี้ติดดี บ่ไปใส่เด้อ มันนักแห้งกันมันขาดละ
ไม้บัตร
เป็นยังไง
บ่เป็น